ย yeah. วันนี้เราอยู่ที่รถนอนของอาร์เดียนะคะอาร์เดียแมทริกซ์อาร์เดียเป็นยังไงเดี๋ยวมังคีพาไปดูอาร์เดียแมทริกซ์ตามมังคีมาเลยโอ้ oh. oh. let's take a look first outside ย่า so we have a alcove style now อ mm ๋อ alcove o this and อะดริอาอูส so this one is 80 83k 83k 10.5ตันโอเค let's go inside เดี๋ยวเมื่อกี้พามาดูด้านในเต็งเต็งตรงนี้เป็นที่นั่งของคนขับเห็นไหมที่นั่งสบายออื พอเข้ามาเรารู้สึกว่าเออสวยนะคะไม่ใหญ่มากแล้วก็ดูกระทัดรัดดีนะคะแล้วก็สีสีสันของการออกแบบดีไซน์นี้สวยมากเลยนะคะจะเป็นธีมสีว่าสีว่วนิลาเนาะสีขาวสีขาวครีมๆอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะเข้ามาแล้วรู้สึกว่าบรรยากาศมีเนาะ uh, น่านั่งสบายอันนี้จะเป็นโซนดเนอร์อันนี้จะเป็นเซนดเนอร์นะล t กนิ o งโซเดอร์เ i รค i ิ e good White, no? Yeah, let's see. Mm -hmm. And here? Oh, I want to show you the mina. How it, call, no? Wow, oh my god, So, they have some nice LED elements in the top, no? Little on the top is a bed, no? Here. No, no, this uh, bed. A common. I don't have a bed. ใช่ด้านบนนี้จะเป็นเตียงนอนนะคะมีด้านบนเลยแล้วก็ประดับตกแต่งกับไฟสวยโซเ h อร The height o know, the bed it's okay Can o u for the height okay Yeah and from the sitting spaces can you sit Yeah q i t e It's nice, n o Yeah I feeling nice even soft and feel comfortable Let's เดี๋ยวมังคีพามาดูนี่เลยมังคีพามาดูที่ close the window to show how the how the d o o s อันนี้ต้อง window boys window a window is a window window here yeah. เดี๋ยวมังคีตรงนี้นะคะถ้าเราทำกับข้าวแล้วมีกลิ่นเราสามารถเปิดหน้าต่างระบายได้เดี๋ยวมังคีจะปิดให้ดูนะคะนี่อีกข้างนี่ง cannot reach s h o t hand yeah I have s h o okay, t hand okay don't buy this one if you have short hand so kitchen ตรงนี้นะ,ะเป็นเป็นเป็นเนตาแก๊สนะคะก็มีทั้งหมดสา nice, no? yeah, มหัวเนี่ยลูคสไน์ลุคครูส่วนด้านข้างของบางคีก็จะเป็นอ่างล้างอ่างชะล้างเล็กๆนะคะแต่ดูดีไซน์ออกมาได้สวยมากเลยดูค่อนข้างจะหรูหราเลยทีเดียวนะคะส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นที่เก็บของอ่าอันนี้ถ้าจะเปิดเป็นแบบเปิดเบาๆนะคะแล้วก็ปิดเบาๆเย่เนาะ่มีมีให้เก็บ soft close so monkey f o r g t how soft close works <nice. S 2> o Stop close. Works like this. Genau. Monkey p u s h i s i n pushes. okay. แล้วตรงนี้ What do we have here? อ้ตรงนี้ก็จะมีที่อ่าอ่าตรงนี้นะคะก็จะมีฮีเตอร์ใช่ไหม I don't know exactly. ยากแค่ไน We have the buttons over. อันนี้จะเป็นที่ห้อยทีวีนะคะทั้งหมดเลยตรงนี้เป็นส่วนตรงนี้ก็จะเป็น32 inch you can fit in here. ยากแค่ไหนอืออยากตรงนี้เป็นตู้เี่ตู้เยนด้านนีเลย Uh, t cool, no? And the Oh, like soft What รถนอนคัน <here. S 2> นี้ยาวรถนอนคันนี้มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวมังกี้จะโชว์อันดับแรกมังกี้จะโชว์ห้อง mm hmm. อาบนะ้ำเชาว o m ร oh, s มสตี้พี่โอ้ยส n i ช e for me I can fit quite well <Okay. S 2> I can shower I can move around I have space on มีพื้นที่บนศีสะด้วยนะคะมังกี้สูงไว้ห้าสิบแปดก็มีพื้นที่บนศีสะด้วยนะคะ mm hmm. แล้วก็ต่อไป mm hmm. Ah, you can have an, ah, it's a nice little, quite basic. Yes, ah, it's nice. Not. Okay. And then have a door. Can you close it? Ah, yeah. This door. A door is a door. I saw this one, or no? A door is a door is a door. Ah, don't need a Hello. Mm hmm. Yeah. So can you make separate now? Yeah, I can now. So let me come inside and then we film. Oh, yeah. <laughs> oh, then I film. จร่งจริงห้องน้ำอะไรนะคะนี่มาดูด้านนี้เลยเดี๋ยวเมื่อกี้ so you can have a separate ใช่ค่ะต้องการถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะเราก็สามารถปิดประตูตรงนี้ได้เลยนะคะส่วนถ้าเมื่อกี้จะนั่งทํากิจวัตรประจําวันก็สามารถมีพื้นที่ส่วนตัวเนาะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือเล็กๆอ่างล้าง enough space เนาะอย่าแค่นั้น enough space นะ and here's ah a somebody looking okay อยากใ่้เราต่อไป close again and then we take a look at the bed เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้พา โอเคโอเคโอเคเดี uh ๋ยวมงที่พามาดูที่นอนนะคะไปบิ๊กไลท์เนสเนอะเดลุกคอฟฟี่เจนนอนใช่ค่ะอันนี้เป็นเตียงนอนลูคซีสประมาณนี้ เล่นวลสีสันบรรยากาศดีเลยนะคะน่านอนมากส่วนด้านข้างก็จะมีหน้าต่างให้ระบายอากาศเนาะแล้วก็ตีนก็จะเป็นสีขาวนะคะดูเรียบหรู They have big the windows น no? ะใช่ค่ะด้านข้างจะมีประตูสองข้างเลยบดไซด์ They have windows <Yeah. S 1> Also mosquito net แล้วก็ so, มีมุ้งลวดให้ด้วยนะคะ Yeah so the area is <Yeah. S 2> the, there's they don't have storage areas on this side no ตรงหัวนอนนี่จะมีที่เก็บของให้ด้วย Can you open one of these? I'm gonna show you ถคากดเบาๆก็จะเปิดได้เลยค่ะโอ้มีพื้นที่นะคะให้กับมุมสวย Here and storage area ด้านล่ o งนะ

ไว้เถอะอยาแกนาอันนี้เป็นราคาอแปดสิบอืมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่อันนี้ราคาเต็ม This one is h e k ย if o i v e million something like that mm hmm. and uh, this one is And a half ton setup, four plus one, mm -hmm. yeah. in the top bed, we did not show too much, but it's okay, can do. No. And what else you have? here? As you can see here, this is the day setup, like this. And in the bed, you let the bed down here, mm -hmm, mm -hmm. and uh, then you have the according bed. No? Mm -hmm. So starting at eighty-three thousand. Ah, that's a different one. So yeah. six six point six uh, seventy. This is the one we're looking at, no? I think looking at. So I think at. Okay, Let's take a look. Oh yeah, We have yeah. garage. Yes, this is the garage. Yes, this is the this is is เก็บก็สามารถ nice felt I felt awesome here. อันนี้ใช้สำหรับวัดใช่ไ This is hooks to strap uh, if you have a motorbike or something you would strap oh. it here อันนี้เป็นที่ยึดนะคะ <Sorry. S 1> อันนี้เป็นที่เก็บถ้าสมมติว่าเรา uh, ไปตั้งแคมป์แล้วเอามอเตอร์ไซค์ไปด้วยหรือไม่ก็จักรยาน <Yeah. S 1> ก็สามารถท r a n สปอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะ What's interesting the color is like a metallic color เด yeah, ี๋ยอันนี้าบิด b l i n g b l เนาะมันจะมา Yeah. wow. Yep, it's a great color. It's also not standard. Usually the the RVs is white color. Can you close? Mm -hmm. Yeah, I can cross. Uh -huh. So this one model is called 61. Uh, isn't it? เอลลคมมูิเเนียวส์ดี๋ยวมังคีพามาดูอะเดียแมทริกด้านหลังนะคะประมาณนี้เลยถึงที่นี่ so that's a Fiat Ducato one yeah the back is clean nothing crazy no mm hmm. uh-huh one look modern it look I like the color yeah oh. the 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 silver color silver color let's take a look this side เป็นสีทองเทาเดี๋ยวมังคีพามาดูด้านข้าง อ่าด้านข้างเราพาไปดูแล้วอันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะคะอฮะโอเค this is a plastic window อันนี้จะเป็นอ่าจะเป็น่วนที่นอนนะคะอันนี้จะเป็นหน้าต่างใหญ่เลยถ้าเราต้องการเราไปอากาศก็สามารถเปิดหน้าต่างตรงนี้ได้เลย that's the price difference mostly when if you have a glass window or plastic window อือฮะอ่าอ่าโอเคเดี๋ยวเมื่อกี้เปิดให้ดูว่าตรงนี้คืออะไร ล็อก mm hmm. This one is Lock <ed. S 2> locked. Locked. I think locked. <laughs> super locked. You <laughs> see, Mikey is so pinocchio. Never, baby. I have to tell you, never believe Mikey Kim. Never believe her. Even if she says it locked, it's not gonna be locked. Uh huh. So two e l kilo bottles. อ <laughs> <eating> ันนี้เป็นที่เก็บเตาแก๊สนะคะก็มีฝอยฮีิงใช่ค่ะทั้งหมดสองถงเนาะใช่ ก็เราใช้เตาแก๊สพวกนี้นะคะไว้สำหรับทําเครื่องฮีตติ้งแล้วก็ทํากับข้าวเนาะก็สามารถเก็บได้ทั้งหมดสองเตาแก๊สอันนี้ก็ที่เป็นซอสเนาะใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นระบบเติมน้ำา i l l t So this is the water connection ใช่ค่ะใช่ water fresh water ใช่ค่ะถ้าเราอยากจะเติมน้ำน้ำสะอาดนะคะก็สามารถเปิดตรงนี้แล้วก็เติมเข้าไปก็ประมาณได้ how you think how big we can look it up it's okay I think probably a car per minute under liters ประมาณหนึ่งร้อยประมาณหนึ่งถึงสองร้อยลิตร by the way look in the camera no? Yeah, I'm looking at the camera อันนี้โซนอันนี้จะเป็นโซนคนขับนะ ให้มังกี้เปิดให้ดูไหม Let's go. โอเคเดี๋ยวมังกี้เปิดให้ดูว้า wow. ว mm hmm. ก็จะประมาณนี้นะคะม่ mm hmm. งกี้เลื่อนไม่ได้เพราะมันมันมันติดกับอ่าเขาเรียกอะไรนะ So armchair up and then you can move it. ใช <Hey. S 2> mm ่ hmm. แต่ที่นั่งจะนั่งสบายมากเลยนั่งสบาย comfy. Yeah. So again armchair up and then you can move it I t h i n k Okay. Mm hmm. เดี๋ยวเมื่อกี้ขึ้นไปนั่งให้ดูไปเที่ยวไหนคะ <laughs> ไปเที่ยว <laughs> ไปเที่ยวไหนคะไปเที่ยวไเราไปโครเอเชียเนาะเออ by the way if y o I apologize that monkey is never looking in the camera okay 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 so I will ride right to um, Croatia alone. With Croatia alone. Alone without you. It's punishment. Yeah, because you're so annoying. <laughs> so we have the uh, Ducato here. General. Stick shift. Yeah. It's a stick shift. No? Oh, so oh, it's auto. automatic. Oh, no, it's automatic. Automatic. Okay. Or, uh, regular display. Mm -hmm. <laughs> so it looks cool, huh? Yeah. Let's, uh, sit, let's stay in. Stay in. I want to film you here yeah. <laughs> oh, okay, come. Okay. And this regular mirrors. So the color is cool, no? Yeah. Uh, probably LED style. I'm not sure if this is LED style lights. I know. So what we say? If I have money, I'm gonna buy this car. I like this one, yeah. I like this one because it's below 100, you huh? 100,000 euro, yeah. 93k, mm -hmm. no, yeah. I can now and the, <laughs> no, I just I'm looking at the light, it's very shiny, you know, from the somewhere, hidden. yeah. Um, price is okay, no, yeah. Price okay from the from the design, I like a lot, yeah. mm -hmm. so maybe this one or Weinberg, no, yeah, it's so quite good. Oh, but this one is so comfy. It's quite comfy yeah, for me. Not nice. not. Mm -hmm. For the price, I okay. <laughs> right. Okay. So what we say? We are gonna buy this one. We I have money in the future. To country, to no. art, to art, to country, and one channel. channel. See you. Bye bye. <laughs>